สวัสดีครับอยู่กับผมเจมสลิกนะครับผมแม่กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับนะก็วันนี้ไม่ได้เปิดกิจกรรม นะครับนะแต่มารีวิวทีมนะครับอภิมหามาหือมาอำนาจรุ่นหนังแล้วไทยโพนนิวคาสเซิลนะครับ เออและนี่เลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวทีมนิวคาสเซิลในเกม FIFA Online สี่ กันนะครับนะและนี่น่าจะเป็น full นิวคาสเซิลที่โหด โหดโหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะครับซึ่งเจ้าของ ไอ ดีก็เป็นใครที่ไหนทุกคนน่าจะทราบนะนี่พี่แอมเซฟิลอสนะครับนะสาวกนิวคาสเซิลเลย นะครับนะก็อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าทีมพี่แอมเนี่ย full นิวคาสเซิลที่โหดที่สุดเนี่ย เขามีตัวอะไรกันบ้างนะครับนะไปที่กองหน้าเลยนะครับนะ แพทริกใครวะ แพทริกไคเวิร์ดเออเคยเล่นกับนิวคาสเซิลในช่วงสั้นๆนะปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับนะแหมแต่ก็ทำให้เขาติด full ทีมนิวคาสเซิลได้นะครับนี่เรามาดู stat กันนะครับนะ คร่าวๆ full ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นอ่า speed ต้นบวกสามแล้วก็การส่งไกลบวกสาม นะครับนะนี่คือ stat ของ แพทริกไคเวิร์ดบวกเจ็ดนะไอคอนบวกเจ็ดนะครับนะ รอวันขึ้นกรอบทองอยู่ <laughs> นี่ เออหลักๆของเจ้าตัวนี้เลยนะครับนะคือการหาช่องการยิงและการจบสกอร์เนี่ยแหละ นะครับก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับ กองหน้าที่ควรจะมีนะแล้วก็มีความไวด้วยนะครับนะก็พลังแฝงเนี่ย มี speed drift มี power header นะครับซึ่งน่าจะเป็นเครื่องหมายการค้าของไคเวิร์ด นะครับนะหม่งบอลได้ดีซึ่งพี่แอมก็ใช้พลังแฝงเป็น first touch ใช้เป็นกระทิงนะไว้ชนนะครับนะแล้วก็เชี่ยวชาญในด้านการส่งบอลสั้นในในกรอบเขตโทษนะ อ่านี่ก็ไคเวิร์ดตัวแรกนะโหเดือดมากหม่งบอลร้อย ร้อยสามสิบสองโอ้โหหม่งบอลแตกเลยเนี่ย มาต่อคนที่สองครับตำนานและสุดยอดตำนานของพรีเมียร์ลีกและนิวคาสเซิลนะครับอย่างอารันเชียร์แขก <laughs> อารันเชียร์เลอร์ครับนะ ดาวซัลโวสูงสุดประจำพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งจะขาดเขาคนนี้ไปไม่ได้เลยสำหรับ full นิวคาสเซิลนะเป็นปี อี บี เอส บวกแปดนะครับนะถ้าเจมจำไม่ผิดรู้สึกพี่แอมจะเปิดได้ด้วยนะตัวนี้โอ้โห แล้วดูดิ ค่า stat อะค่าพลังคือแดงจนแบบโอ้โหเจมตาจะบอดจะแดงตามอยู่แล้วเนี่ย speed ต้นจบสกอร์พลังการยิงยิงไกลยืนตำแหน่ง นะครับโอ้โหพลังการหม่งบอลนี่ ถือว่าแบบถ้าเทียบกับไคเวิร์ดเมื่อกี้ถือว่าสูสีสูสีแต่แบบเชลเลอร์อาจจะเหลื่อมๆกว่านิดนึงนะครับส่วนพลังแฝงเนี่ยจะมี long shot taker นะครับคือยิงไกลได้ดีกับ power header นะก็ จุดเด่นก็น่าจะคล้ายๆกับทางไคเวิร์ดแหละนะครับนะเรื่องลูกโหม่ง นะครับพลังแฝงที่เอามาคือกระทิงนะครับ first touch แล้วก็การส่งบอลสั้นในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะมีใน full team นิวคาสเซิลนะโอ้โห full team แล้วแบบพลังมันเดือดเดือด นะครับ มาที่ปีกซ้ายครับแอนดรอสทาวเซนนะ ก็หลายๆคนเจไม่รู้ว่าจะจำเขาได้หรือเปล่านะครับนะประวัติการอยู่นิวคาสเซิลนี่คือ แค่ช่วงสั้นๆ สั้นมากๆเลยน่าจะแค่แบบครึ่งฤดูกาลหรือว่าครึ่งหรือว่าฤดูกาลเดียวด้วยซ้ำ นะครับนะถ้าดูจาก ประวัติตรงนี้นะครับนะอาจจะไม่เป็นที่จดจำเท่าไหร่แต่ในเกม FIFA สี่คือทาวเซน กับ full นิวคาสเซิลค่อนข้างที่จะโหดนะครับดูดูพลังแฝงดิ Speed Dribbler นะครับ Finesse Shot นะมี Early Cross ด้วย นะครับจุดเด่นเลยของเจ้าตัวก็คือการเปิดบอลและก็ความเร็วเนี่ยแหละที่เจ้าตัว มีอยู่แล้วนะครับนะแล้วยิ่งได้ boost ขึ้นมาอีกเนี่ยจากเท่าไหร่อ่ะบวกไปอีกเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับและนี่คือข้อดีของทาวเซนนะคือ ไม่ต้องเปลี่ยนออกก็ได้อะคือพลัง ความอึดเนี่ยเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถือว่าอึดมากๆนะวิ่งสามวันยังไม่เหนื่อยเลย <laughs> เออนี่คืออันดับทาวเซน เอฟ เอ บวกแปดนะครับ ปีกขวานะครับไม่ใช่ full นิวคาสเซิลแต่อย่างใดนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่แอมเอาลุดเอาเฮกูฟูกุลิตมานะครับคือรุดกุลิตเนี่ยเขาเคยเป็นผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลในช่วงสั้นๆนะเออไม่เคยลงเล่นนะแต่คือเป็นผู้จัดการทีมพี่แอมเฮ้ยมันมีส่วนร่วมกับทีมอย่างน้อยคือกูต้องติดมานะครับพลังอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบขึ้นขึ้นกรอบสีแดง แบบตัวอื่นๆเขาเพราะว่าไม่ได้ full team นะครับแต่ทุกคนรู้แล้วรุดกุลิตนี่คือเครื่องหมายการค้าของ FIFA Online สี่นะครับ ทุกคนต้องมีใช้นะคือค่าพลังทุกอย่างลุกรับดีทุกอย่างคือ balance ไปในทางที่แบบโคตรเก่งนะครับนะสำหรับรุดกุลิต เปียคอนบวกห้าด้วยนะครับนะโหคือสุดยอดนะยืนได้ตั้งแต่หน้ายันหลังอะยกเว้นโกเพราะว่าโกเขาไม่ให้เปลี่ยนลง <laughs> มาที่กองกลางครับนะเป็น จอร์จี้ไวนัลดุมนะครับนะก็เคยอยู่ นิวคาสเซิล ในปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก นะก่อนที่จะย้ายไปโลดแล่นกับทางลิเวอร์พูลนะครับนะก็ มาดูค่าพลังกันครับ ค่าพลังของเจ้าตัวเนี่ยก็หลักๆเลยคือยืนตำแหน่งแล้วก็ยิงไกลได้ดีนะครับถือว่าเป็นคนที่ตีนหนักพอสมควร นะครับนะแล้วคือค่าจบสกอร์เนี้ยเจมจะชี้แบบอธิบายนิดนึงนะครับค่าจบสกอร์เนี้ย มันจะมีผลต่อเมื่อเราเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับถ้ายิ่งค่าจบสกอร์เยอะเท่าไหร่ การจบสกอร์ในกรอบเขตโทษของเราอ่ะก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับนะ จอร์จินโญ่นะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ full นิวคาสเซิลก็น่าจะมีอ่ะเพราะว่าเขาเป็นกลางที่แบบครบเครื่อง นะครับยิงไกลได้ดีสอดขึ้นไปแล้วก็ทำประตูได้เล่นเกมรับได้ดีมีความอึดสามารถเล่นได้ตลอดทั้งเกมนะก็ถือว่า แจ่มแมวเหลือเกินนะครับสำหรับไวนาดุม อี ยี่สิบเอ็ด นะครับนะ ต่อมานี่คือน่าจะเป็นไฮไลท์ของ ไอ ดี พี่แอมเลยนะครับนะคิเลนทิปเปียนะครับโหไม่น่าเชื่อนะว่าซื้อมาแล้วจะเป็นแบบสุดยอดสุดยอดดีลของนิวคาสเซิลเลยนะ ถึงแม้เจ้าตัวจะอายุเยอะแล้ว นะครับนะ ทิปเปียนะครับในเกมสามารถเอามายืนกลางได้นะครับ ส่วนใหญ่เอามายืนกลางกันนะครับ เพราะว่าคือมีแบบอา final shot ยิงไกลได้ดีอ่ะเออ ปั่นฟรีคิกได้ เปิดบอลได้ เหมาะสำหรับการมายืนกองกลางซะเหลือเกินนะครับนะ เอาจริงเนี่ยทิปเปียเล่นได้ทั้งแบ็คปีกกองกลางนะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ย <coughs> คือการเปิดบอลเหมือนของจริงเลย การเปิดบอล การยิงฟรีคิก การยิงไกลนี่ ลอกเลียนแบบจากของจริงมาเดะเลยนะครับสำหรับคีเลนทิปเปียนะ ดูค่า stat สีแดงเนี่ยฟรีคิกยิงโค้งนะโอ้โหแบบปั่นโค้งปั่นอ้อมโกสามรอบแล้วเข้าคิดดูโค้งขนาดไหนอ่ะ เออนี่ก็เวอร์เกิน นะครับนะมีการเข้าสกัดได้ดีเข้าปะทะได้ดีด้วย นะพลังความอึด ร้อยสามสิบสาม นะ และปีนี้เป็นปี ยี่สิบสาม ที วาย ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย นะครับ ถือว่าเด็ดดวงมากสำหรับคีแลนทิปเปีย ยี่สิบสาม ที วาย <coughs> กระซิบนิดนึงตัวนี้รู้สึกว่าจะได้มา สี่ ใบเทา นะครับผมนะ มากันที่แบ็กซ้ายครับ เวลเล่มนะ ชื่อจริงเจมจำไม่ได้โจ อาโจโชเวลเล่มมะถ้าผิดต้องขออภัย นะครับ พลังแฝงก็มีทุ่มบอลไกลได้ดีนะ แล้วก็ชอบเล่นลูกทักษะนะครับ คือเจมเล่นกับพี่แอมอ่ะ บอกตามตรงว่าเจมเจาะแบ็กซ้ายเขาไม่ได้เลย คือของจริงอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาไม่ได้เก่งพอมาอยู่ในเกมเนี่ย คือมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ ซึ่งเจมก็แบบพอมาดู stat ก็เออ ก็พอเข้าใจว่าทำไมแบบเขาเก่งอ่ะ ก็คือรูปร่าง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รูปร่างหนา มีความไวนะครับ ก็ไม่แปลกที่แบบ ตัวรุกของฝั่งฝั่งตรงข้ามจะเจาะไม่เข้านะครับ หลักๆเลยก็เปิดบอล เปิดบอลดีสมดุลดีนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับสำหรับตัวนี้นะ เมเทพจอลิงตันโจลิงตันเหมือนจะมีนะ เทพโจนะ มากันที่ <coughs> บิ๊กโซครับโซแคมเบลนะครับนะ ปีแคปบวกแปดนะครับ พลังแฝงก็พี่แอมใช้เป็น เป็นงูจงอางกับกระทิงดุนะครับนะ ส่วนของที่เจ้าตัวตัวมีอยู่แล้วก็คือมี มีงูแกงกองนะครับ แล้วก็ พาวเวเดอร์นะ เออ เด่นๆเลยคือเกมรับเนี่ยแหละ ที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ เข้าบอลได้ดุดันแน่นและแม่นยำนะสำหรับโซแคมเบลนะ ข้อเสียของแคมเบลหลักๆเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของความคล่องตัว นะครับนะ นอกนั้นคือ perfect ทุกอย่างนะครับสำหรับบิ๊กโซนะ คู่เซนเตอร์ของเขานะครับนะ ก็ตอนนั้นก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ที่มาอยู่กับนิวคาสเซิลนะ ดาวิเดซันตันนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นแบ็กสารพัดประโยชน์นะยืนได้แบ็กซ้ายแบ็กขวานะ แต่พี่แอมนะครับด้วยรูปร่างส่วนสูงและความไวพี่แอมจับมายืนเซนเตอร์นะครับ อารมณ์คล้ายๆแบบเตโอเอ็นนเอสนะที่แบ็กซ้ายจับมายืนเซนเตอร์แล้วมันทำได้ดี นะครับมีความไวนะครับเข้าสกัดบอลได้ดีมีความแข็งแกร่งนะ คล่องตัวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ใครเล่น full นิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะเอามาลองเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ นะครับ แบ็คขวานะครับนะ ลูกรักฟีฟ่าอะไรสิลูกรัก จี เอ็ม รักรักรักที่สุดเลยอย่างเควินเอ็มบาบู E ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าด้วยนะครับ โอ้โห แล้วดูพี่แกดิ พี่แกวิ่ง ร้อยสามสิบหก กับ ร้อยสามสิบห้า วิ่งวิ่งแซง บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะคิดดูว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับ จุดเด่นเลยคือความไวอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ มีเปิดบอลได้ดีด้วยนะเอริคคอร์สมี speed dribbble เลี้ยงบอลได้ดี นะครับนะ ค่าพลังความอึดอยู่ที่ ร้อยยี่สิบแปด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ค่าพลังเกมรับอาจจะแบบไม่ถึง ร้อยยี่สิบ ในบาง บางอย่าง แต่ก็คือ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้พอสมควร นะครับนะ ถือว่าแจ่มแมวนะสำหรับเควินเอ็มบูบูนะ ตั้งแต่แบบปีไร้ยันทุกปีอ่ะมันเก่งทุกปีก็งงเหมือนกันนะ และนี่เลยครับนะ นิกโป๊ปนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด พี แอล บวกเก้า นะครับนะ ค่าพลังส่วนสูง พลังการพลังแฝงอาจจะแบบไม่มีปาไกลนะ แต่ทุกอย่างคือ perfect ทุกอย่างนะโหค่าพลังเกือบแตะร้อยยี่สิบอ่ะสำหรับนิกโป๊ปคือรูปร่างอย่างเงี้ยส่วนสูงเงี้ยคือแบบ เป็นที่นิยมในเกม FIFA Online สี่มากๆ เพราะว่าอย่างว่าเขา ยิงไกลกันยิ่งเรามีตัวผู้รักษาประตูที่สูงและแบบผอมมันจะพิ้วไงอ่าบินไปปัดได้ค่อนข้างที่จะง่าย นะครับนะนี่ก็เป็นสิบเอ็ดตัวจริงของทางพี่แอม นะครับนะอ่ะมาดูตัวสำรองกันสักหน่อย <coughs> นะครับก็ดุไม่แพ้กันนะครับเป็นดาวิดชิโนล่านะครับนะ ปียี่สิบสองฮีโร่นะ โหพลังแฝง นะครับหลักๆเลย finesse shot long shot tackle นะครับ พยายามใส่อ่า first touch มาใส่อ่า ลด stamina มาใส่กระทิงมานะครับสำหรับเดวิดชิโนล่าก็ตัว meta ด้วยนะครับสองเท้าผิวไหว ยิงดีเปิดดีนะครับสำหรับชิโนล่าปีนี้นะ ไปอย่างไวๆเลยครับเอียนลัสนะครับปี บี ที บี บวกแปดนะราคาดูนี่ดูราคา ห้าแสนนะเออหลักๆเลยเอียนลัสนี่เรื่องความคมนะครับเลยหลักๆเลยเรื่องความคมนะมาอยู่กับนิวคาสเซิลสั้นๆนะน่าจะปีสองปีนะครับเพราะว่าเขาเป็นตำนานลิเวอร์พูลแหละนะครับนะอาจจะแบบไม่ได้เป็นที่จดจำสำหรับแฟนนิวคาสเซิลเท่าสักเท่าไหร่ นะครับนะบางคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับแต่เขาเคยอยู่นิวคาสเซิลนะ ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ โหดเลยนะครับถ้าอยู่ในมือ คนที่เล่น full นิวคาสเซิลนะครับนะ <coughs> แอนดี้แคโรนะอันนี้คือน่าจะเป็นลูกรักที่สุดของของพี่แอมแล้วนะครับสำหรับแอนดี้แคโรวิทยาบวกเก้านะตีแล้วตีอีกพยายามตีแล้วตีอีกนะครับนะ จุดเด่นเลยคือบังบอลได้ดีมีลูกดื้อและก็สามารถยิงไกลได้ดีด้วยตัวนี้เจมเล่นกับพี่แอมทีไรเจมโดนตลอดเลย นะครับสำหรับแอนดี้แคโรนะขวัญใจเด็กลิเวอร์พูลด้วยนะครับ เออ นี่ครับบวกแปดอเล็กซานเดอร์อีซักนะ ซ้ายห้าขวาห้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ น่าจะเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนนิวคาสเซิลแล้วแหละ นะครับนะตั้งแต่ย้ายเข้ามาจากเรอัลโซซิดัดนะก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะ อีซักนะครับ แอนโทนีกอร์ดอนนะครับปีสปอตไลท์ก็เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงมกรา นะครับนะย้ายมาจากเอเวอร์ตันและค่าตัวแรงด้วยนะครับอาจจะยังไม่ได้โชว์ฟอร์มหวือหวาแต่ในเกมเนี่ยถือว่าค่าพลังในการเล่นปีกค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับนะมีความไวนะครับเลี้ยงบอลได้ดียิงไกลได้ นะครับสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนนะ มาที่คนต่อไปครับคีซุนยองนะครับ แอล แอล บวกแปดนะก็ เคยเล่นอยู่กับนิวคาสเซิลปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะทุกคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นนักเตะเอเชียแล้วมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ต้องอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว นะครับสำหรับกีซุนยองนะหลักๆเลยคือรูปร่างดีนะครับพลังแฝงดีจ่ายบอลได้ดีค่าพลังค่อนข้างที่จะ balance นะสำหรับกีซุนยอง นะครับ มาคนที่มากันที่คนต่อไปเลยฮะ มูซาซิโซโก้นะตอนตอนแรกตัวเนี้ย บอกตามตรงว่าช่วงแรกๆที่เกมเปิดคนใช้เยอะมากเพราะว่าตอนนั้นปีทีทีค่าพลัง การเล่นมันดีอ่ะเออโหดด้วยนะครับสำหรับซิโซโก้เนี่ยใครเล่น full นิวคาสเซิล full สเปอร์ full ฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะสำหรับซิโซโก้นะครับยิงไกลดีมีความไวนะครับ สำรองนี่มีรันเชียร์แขกฮะรันเชียร์เลอร์ไอคอนบวกหก อยู่เหมือนกันนะครับนี่สำรองของสำรองนะเชียร์เลอร์บวกหกนะ อ่าปีไอคอนด้วยโคตรดุเลย เคแลนทิปเปียยี่สิบสอง ที วาย บวกแปดฮะ ก็พี่แอมซื้อยี่สิบสาม ที วาย บวกแปดมาแทนแล้ว นะครับนะก็ถือว่ายังโหดเหมือนกันนะ อันนี้แซมเดยองว่ะแซมเดยองนะครับนะมาอยู่กับนิวคาสเซิลตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด ปีแคปบวกแปด นะครับอันนี้น่าจะซื้อมาเอาเท่ เฉยๆซื้อมาประดับทีม อ่ามีจอห์นบาร์นลิเวอร์พูลบวกแปดครับอยู่กับนิวคาสเซิลหนึ่งปีนะสองพันเอ้ยหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปดฮะ นะสำหรับจอห์นบาร์นนะปีลิเวอร์พูลเท่อยู่นะครับเก่งใช้ได้สำหรับจอห์นบาร์นนะ แล้วก็มีสเวนบอตแมนครับยี่สิบเอ็ด เอ็น จี นะ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ซื้อมาแล้วตอบโจทย์เลยนะครับมาช่วยนิวคาสเซิล แพ็ค กองหลังได้ถือว่าแน่นมากนะครับสำหรับสเวนบอตแมนนะย้ายมาจากกริลนะครับยืนคู่กับฟาเบนแชร์เลยนะชีวิตจริงนะนี่ฟาเบนแชร์บวกแปดนะปี บี โอ อี นะก็อาจจะเก่าแล้วแต่พี่แอมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับเป็นสำรองนะ แล้วก็มี เจมิลเนอร์ฮะบวกเก้าปี อี บี เอส นะครับนะก็ปีนี้สองเท้านะครับส่วนใหญ่คนก็ชอบเอามาเล่นเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวากันสำหรับ อาเจมิลเนอร์นะแล้วก็มี จามาลลัสเซลนะอดีตกัปตันทีม นะครับแต่เขาก็ยังอยู่นะแต่เขาไม่ค่อยได้ลงแล้วบวกเก้าปีฮอตนะครับนะก็ เก่าแล้ว นะครับแมตต์ลิชชี่บวกเก้านะครับปีฮอตนะโหพวกปีเก่าๆนี้พี่แอมแกมีปีมีบวกเก้าทั้งนั้นเลย นะครับโจเคมวิลเลมนะ ชัววิลเลมอ่ะ ปี จี อาร์ บวกเก้านะโอ้ยถือว่าดุเดือดเลย <coughs> แซงแม็กซิแมงนะครับปี โอ ที โอ้โหวันทูวอตนะครับบวกแปดนะครับโอ้โหปีนี้แทบจะลืมไปแล้วว่าเคยมีในเกมมาก่อนนะหลักๆก็เป็นตอนไว นะครับ ลูก้าไม่น่าใช่นะนี่บูโน่คิมยองบูโน่กิมมาไลท์นะครับปี ยี่สิบ เอ็น จี นะครับนะนี่ นี่มหาเทพโจลิงตันไงนะ ที่ทุกคนถามหามีเหมือนกันนะครับนะปี โอ ที ดับเบิลยู นะก็จากกองหน้าสู่กองกลางแบบ World Class เออไม่น่าเชื่อนะครับนะอ่ะเรามาดูกันนะครับนะ full นิวคาสเซิลนะครับเจอโอ้โห full อาร์เซนอลพอดีเลย นะครับนะมาดูกันว่าใครจะแจ๋งใครจะแจ๋วอะไรกันนะครับ เท้าสู่เท้าครับ ทิปเปีย ผมเป็นซันตัน ทิปโอ้โหทิปเปียอ้าวเท้าเส้น เลอ เอ็มบาบูเอ็มบาบู เปิดมาที่ใครวะโอ้โหนี่ไงใครวะเขามีแต่ใครเวิร์ดเออ ชนเสาไปหนึ่งดอกครับ มาที่อารันเชียร์แขกทิปเปียอือหือ ไปแล้วครับไปแล้วครับแพทริกใครวะแพทริกใครวะ ใครเวิร์ดโอ้โห ไปนู่นนะฮะดาวอังคารไม่ ยังอีก โอ้โหล้ำหน้าฮะแคมเบล ไปแล้วครับ ลุดกุลิตลุดกุลิต นี่ไงแพทริกใครวะ <laughs> ใครเวิร์ดครับหนึ่งศูนย์นะ ยูเว่โนหนึ่งอะเจอยูเว่เจอนิวคาสเซิลหน่อยไหม มา มาที่ลุดกูลิตเรียบร้อยครับ ถึงแม้จะไม่ใช่ full นิวคาสเซิลแต่เขาคือผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลในยุคยุคหนึ่งนะครับนะ โอ้โหเกนดูเอนซี่ก็เดือดพอกันนะ โอ้โห นิกโป๊ปวิ่งเลยบอล แต่เราต้องเปลี่ยนมาหาเทพแอนดี้แคโรลงมาแล้ว นี่แคโรเป็นไงล่ะทุกคนดูดิ บอกแล้วว่าอย่างคมอย่างอันตรายแอนดี้แคโรฮะ นิวคาสเซิลเอาชนะอาร์เซนอลไปสามต่อหนึ่งครับโอ้ยต่อคิวครับขอบคุณครับผม
อัลติมะสองอีต่อคิวครับ
อาจจะมาต่อคิวมา add มา add มาหน่อยได้ไหมเนี่ยเนี่ยขึ้นจอแล้วเนี่ย ไปแล้วฮะเชียร์เลอร์ เชียร์เลอร์เชียร์เลอร์ยึกยัก โหจะไปเหลืออะไรนะครับลูกนี้โอ้โหนี่คือการติกีตาก้าของทางนิวคาสเซิลนะ
Wow.
เชียร์เลอร์โอ้โหลิซันโดอย่างแข็งฮะเชียร์เลอร์ยังขยันตามมาต่อ มุมนี้ต้องโค้งโค้งแพทริกไคเวิร์ดนะฮะ ลุคกิลิตเคยอยู่นิวคาสเซิลแต่เป็นผู้จัดการทีม นะครับนะเคยเป็นผู้จัดการทีมไง อย่าอย่าให้ดูจอย นี่ไงมันต้องได้แล้วมันต้องได้แล้ว นี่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  สีแบบมันออกสีเขียว เขียวแบบเรืองแสงอ่ะ ขึ้นเลย พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีดราม่าอะไรแต่เห็นพี่บอลเขาโพสต์โพสต์อยู่ นะครับนี่แมนยูโดนนิวคาสเซิลไปสามศูนย์เนี่ย full แมนยู full นิวคาสเซิลนะ